นี่ ก็มาถึงแล้วนะครับตอนเช้า หลังจากเมื่อคืน มันมืด นะครับ นี่คือ บรรยากาศตอนเช้านะครับ สังเกตว่าที่นี่ตามที่เขาบอกนะครับก็ หินเนี่ย จะไม่สวยเหมือนทางออสเตรียนะครับ ไม่มีทุนสร้างเขาก็เลยวาดภาพเป็นแบบ สามมิตินะครับ เป็นแบบเสมือนจริงก็คือแบบ perspective นะครับ เพื่อให้ดูมีความคล้าย นะครับ ครับสวยไหม นะครับก็จะเป็นแบบ perspective นะครับ แต่พื้นมันก็จะ ลื่นหน่อยนะครับ เดินมาก็จะ